ไปดูเกษตรกรชาวบางแพจังหวัดราชบุรีกันสักนิดหนึ่งเขาขนย้ายปลาบึกร้อยเก้าตัว หลังมีผู้ใจบุญติดต่อขอซื้อเป็นเงินกว่าแสนบาทเลยนะครับ เพื่อที่อยากจะให้เอาไปปล่อยที่เขื่อนลำตะคอง หวังว่าอยากจะให้เพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำให้คงความอุดมสมบูรณ์ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ ที่บ่อประกอบฟาร์มหนึ่งของคุณประกอบทรัพย์ยอดแก้วนะครับ เป็นนายกสมาคม ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยนะครับ อยู่ที่ตำบลดอนใหญ่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี เขาให้คนงานกว่า ยี่สิบ คนครับลากอวนเพื่อจับปลาบึกขนาดใหญ่ที่เลี้ยงอยู่ในบ่อเลี้ยงมากกว่า แปดร้อย ตัวนะครับ โดยผู้ใจบุญเนี่ยก็ติดต่อผ่านแม่ค้ารายหนึ่งให้มาซื้อปลาบึกจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ตัว บรรทุกใส่รถกระบะ เพื่อนำไปปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติที่เขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา ไปขยายพันธุ์ต่อครับ และก็การจับปลาต้องใช้แรงงานหลายคนช่วยกันนำอวนขนาดใหญ่ลากในบ่อ ซึ่งก็มีปลาเลี้ยงผสมผสานหลายชนิดนะฮะ เมื่อจับได้ก็จะนำใส่สวิงขนาดใหญ่ช่วยกันหามขึ้นชั่งน้ำหนักทีละตัว จากนั้นเนี่ยก็นำไปปล่อยในรถกระบะที่มีน้ำอยู่บนรถคันละ ยี่สิบห้า ตัวครับ โดยปล่อยปลาบึกที่จับได้จะมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ตัวต่อกิโลกรัมนะฮะ นายประกอบนายกสมาคมผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับว่าเหตุการณ์ที่เขาจับเนี่ยเพราะว่ามีผู้ใจบุญที่ไม่ประสงค์ออกนาม อยากจะเอาปลาบึกไปปล่อยที่เขื่อนลำตะคองจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ตัว เป็นเงินเนี่ย คุณสุธาวันนะฮะ
เท่าเท่าไหร่คะอยากฟังจริงๆโอ้โหใจบุญจริงๆนะคะ
หลักแสนบาทครับโอ้โหเยอะมาก โดยให้ทางอำนาจเจริญฟาร์มเป็นผู้นำรถกระบะห้าคันครับบรรทุกปลาทั้งหมด เดินทางไปปล่อยที่เขื่อนลำตะคองใช้เวลา สาม ชั่วโมงครับในการปล่อยคืนธรรมชาติ เพื่อหวังจะเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำถือว่าเป็นชุดแรกของการจับนะครับบ่อนี้เนี่ยมีปลาบึกอยู่ แปดร้อย ตัวครับเลี้ยงเอาไว้ร่วมกับปลาอีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลายี่สกไทยที่นำมาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะครับซึ่งตามคำบอกเล่าข้อมูลทราบว่าปลายี่สกไทยเนี่ยนะครับเป็นปลาที่โตช้าครับจึงคิดว่าหากนำมาเข้าระบบเลี้ยงอย่างสมบูรณ์จะเป็นอย่างไรตอนนี้เห็นได้ว่าตัวปลายี่สกก็มีขนาดใหญ่มากซึ่งตามข้อมูลถ้าปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติเนี่ยนะครับจะโตช้าในเวลานานตัวใหญ่สุดจะมีน้ำหนักประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมที่ฟาร์มนำมาเลี้ยงประมาณ สอง ปีกว่า ไซส์ตอนนี้อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลกรัมนะครับก็มองว่าปลาตัวนี้ชนิดนี้เนี่ยเป็นปลาที่โตเร็วมากถ้าอนาคตจะกลายเป็นปลาเศรษฐกิจได้ก็ยิ่งดีนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันสักนิดหนึ่งฮะ
จริงๆก็มีผู้ใจบุญนะครับ เขาอยากจะเอาเอาปลาเนี่ยไปปล่อยโดยโดยชนิดปลาเนี่ย เป็นปลาบึกนะครับเป็นปลาบึกคราวนี้ของเราเนี่ยก็เลี้ยงได้ไซส์พอดีเลยที่เขาอยากจะปล่อยนะครับไซส์ก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้จะประมาณสักสามสิบบวกลบ นะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสักยี่สิบปลายๆเกือบเกือบสามสิบนะครับ เราก็วันนี้จะไปปล่อยในจำนวนที่ตรงโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าของเขื่อนลำตะคองจำนวนทั้งหมดวันนี้หนึ่งร้อยเก้าตัวนะครับโดยการนำไปปล่อยนะครับนำบุญไปปล่อยก็คือเผือก นะครับอำนาจเจริญฟาร์มวันนี้เป็นผู้อาสานะครับนำรถทั้งหมดห้าคันคืนธรรมชาติก็คือที่เขื่อนที่ในลำตะคองเลย นะครับที่ที่เขื่อนลำตะคองเลย